สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ มิตซูบิชิเซลโจ้กันอีกครั้งนะครับวันนี้มาเปิดโชว์รูมแต่เช้าเลยครับ บริเวณโดยรอบนะครับ เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าสนใจรถ มิตซูรุ่นไหนสามารถสอบถามโจ้ได้เลยนะครับก็จะมีรุ่นอ่า แอททาร์ แอททาร์ตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผมศูนย์บาทออกรถศูนย์บาท หรือว่า เพื่อนๆลูกค้าสนใจ Xpander รุ่น จี ที นะครับ ตัวนี้ ที่โชว์รูมจัดโปรนะครับดาวอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจองออนไลน์กับโจ้นะครับตอนนี้ใช้เงินออกรถแค่ ศูนย์บาทนะครับมีชุดแต่งให้ รอบคันนะครับผมจองภายในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับสองห้าหกห้านี้นะครับและส่งมอบก่อนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกห้านี้นะครับผม เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจรถมิตซูนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โจ้ มิตซูได้ตลอดเวลานะครับผมขอบคุณครับ